บุรีเลย
สวัสดีครับผมมาพบกับผมนะครับช่องPAYHOWOGIGIแล้วก็เหมือนเดิมครับผมมาพบกับช่างกุ้งโมดิฟายแชมป์นอกทำเนียบอุบลราชธานีนะครับผม วันนี้มารีวิวท่อโนวาเป็นใบที่3แล้วนะครับนี่ครับ2ใบ ใบนี้ส่ง อำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐมนะครับ โอ้ยครับ
ไกลมาก
ส่งไกลมากมาฟังเสียงกันเลยนะครับเดี๋ยวช่างกุ้งจัดให้ฟังครับผม ครับเดินเบาครับ
เหมือนกันไหม
เหมือนกันทุกใบ
ไป
ดูครับดูท่อครับ เดิมทุกจุดครับผม รอบครับอีกรอบ ยอดครับผม ท่อผ่านะครับท่อผ่าสูตรครับผม สูตรเด็ดจากทางร้านนะครับ เสียงใสๆ เนียนๆครับผม สวยๆครับผม สนใจติดต่อได้นะครับผม เบอร์ 0831271625 นะครับหรือเพจPAYHOWOGIGIหรือ YouTube Channel PAYHOWOGIGI นะครับฝากติดตามด้วยนะครับเพจใหม่ครับผม ท่อผ่าช่างกุ้งโมดิฟายนะครับอุบล นะครับ ติดต่อได้นะครับโอเคครับผมใครยินชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไว้ด้วยนะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับผมเดี๋ยว เสร็จจากรีวิวนี้ผมก็จะไปส่งทั้ง3ใบนะครับลูกค้ารอรับได้เลยนะครับ ประทับใจทุกใบแน่นอนครับผมงานรับประกัน
พี่โอเคไหมเสียงพอเนาะ
เพราะครับผมงานที่เด็ดครับผมรับประกัน ประสบการณ์มากกว่า30 ปีครับผมในการทำรถไม่ใช่แค่ทำท่อนะครับทำรถทำแต่งเสื้อแต่งเครื่องทำหมดทุกอย่างครับ รับผ่าท่อ2จังหวะทุกรุ่นทุกยี่ห้อนะครับผม โอเคครับวันนี้ฝากไว้แค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ